สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ มาชมบรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดนะครับ ตลาดไทครับผมนะครับนี่ครับ มาพบกับบรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บ ถูกที่สุดนะครับ ร้านนี้เลย ร้านฟาติมานะครับ ร้านฟาติมาฟาร์มนะครับ ร้านฟาติมาฟาร์มนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ ท่านใดนะครับที่ต้องชอบรับประทานเนื้อนะครับเอาใจใส่เนื้อนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ร้านฟาติมาฟาร์มนะครับจำหน่ายเนื้อโคขุนนะครับ เนื้อวัวเนื้อสไลด์ปลีกส่ง สดๆจากฟาร์มนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับ ที่ชอบรับประทานเนื้อนะครับ เอาใจใส่เนื้อนะครับนี่ครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดนะครับ และวงเล็บถูกที่สุดครับผมนี่ครับ รับประกันความสดสะอาดและก็ปลอดภัยนะครับ มีใบ GAP ใบรับประกันใบรับรองนะครับ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ จากกรมปศุสัตว์นะครับ นี่ครับผม เป็นเสือนะครับ เป็นหางวัวนะครับ นี่ซุปหางวัวครับผม เนื้อที่ดีนะครับ เนื้อที่ดี ต้องเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับ มันเหลืองๆนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับพาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ มาชมบรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดวงเล็บถูกที่สุดดูราคาก่อนนะครับ180 บาท สุดยอดมากครับเพื่อนๆดูครับ อันนี้เป็นปากหนามนะครับ ปากหนามมาย่างนะครับ130 บาท ดูครับ เนื้อที่ดีนะครับ เนื้อที่ดีต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นพร้าวนะครับผม เป็นพร้าวไหมฮะ อันนี้เขาเรียกพร้าวนะครับพร้าว มันกึดๆเลยพร้าวนี่ เคี้ยวกึดๆเลยนะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วจิ้มน้ำจิ้มเชียนะ น้ำจิ้มเพียน้ำจิ้มดีนะครับนี่ครับช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะ นี่ดูราคาก่อนครับผมเห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะจ้า170 บาทจ้าเนี่ย เป็นไงนะดูราคาก่อนนะฮะ สุดยอดมาก อันนี้เป็นเสือครับผมนี่ครับ เป็นไง ดูครับเนื้อติดมันนะครับ เนื้อติดมัน เสือสวยๆนะครับนี่ครับว้าว ดูครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ร้านฟาติมาฟาร์มครับผมนะครับ จำหน่ายเนื้อวัวนะครับ สดสะอาดและก็ปลอดภัยนะครับผม มีใบรับประกันใบรับรอง GAP นะครับ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็กรมปศุสัตว์นะครับ ดูครับ นี่100 เดียวครับผมนี่100 เดียวครับ100 เดียว บรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ150 บาทครับ เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะจ้านี่จากของแท้นะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับแล้ววงเล็บถูกที่สุดครับผมนี่ครับ160 บาทครับผม เพื่อนๆพี่ๆ FC ดูนะครับนี่ครับ ตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่ ที่สุดเยอะที่สุดนะครับแล้ววงเล็บถูกที่สุดร้านฟาติมาฟาร์มครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับเอาใจสายเนื้อนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวนะครับที่ใหญ่ที่สุดเนื้อที่ดีนะครับดูครับ ต้องแบบนี้เลยนะครับนี่ครับสดสะอาดแล้วก็ปลอดภัย เนื้อติดมันนะครับเป็นเสือครับผมเป็นเสือเป็น น้ำตกนะครับอันนี้เป็นดอกจอกครับผมดอกจอกดอกแหนะครับเป็น30 กลีบนะครับผักขนู ผักขนูผักขี้ริ้วนะครับ ว้าว ดูนี่ครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ สุดยอดมากครับ ดูความสดของเนื้อครับผม อันนี้เป็นตับครับผมนะครับ30 กีบพันตับนะครับผมนั้นเป็นเสือจีครับผม อันนี้เป็น30 กีบเช่นกันนะครับ เนื้อสดๆสวยๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับไปเพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นน่องลายนะครับผม น่องลายครับผม น่องลายครับผมนี่ครับ นี่ชอบใจเนื้อแบบนี้มากเลยนะดู มันเหลืองโอ๊กเลยนะครับนี่เป็นหางวัวนะครับผม นี่เป็นดีครับดีแท้นะฮะ107 บาท สุดยอดมากครับผมนะครับ เครื่องใน100 เดียวนะครับนี่ครับเครื่องในลวกแล้วนะครับ เนื้อหั่น200 180 บาทครับผมนี่ครับ สุดยอดมากนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมนะครับ เป็นบรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวนะครับที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดนะครับร้านฟาติมาฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ ร้านฟาติมาฟาร์มนะครับนี่ครับ สุดยอด ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ร้านฟาติมาฟาร์มครับผมนะครับ จำหน่ายเนื้อโคขุนเนื้อวัวเนื้อสไลด์ฉีกส่งครับ สดๆจากฟาร์มนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ร้าน ฟาติมาฟาร์มนะครับนี่ครับ จำหน่ายเนื้อทุกชนิดนะครับ ราคาไม่แพงครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน ทุกบ้านทุกช่องนะครับ ใครที่ชอบรับประทานเนื้อนะครับ เอาใจใส่เนื้อนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ มาชมบรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดนะครับ สดสดสะอาดและก็ปลอดภัยนะครับ มีใบรับประกันใบรับรอง GAP นะครับ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ จากกรมปศุสัตว์นะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับ เห็นราคาแล้วแบบ ยินดีกับผู้บริโภคนะครับ ยินดีกับพ่อซื้อแม่ซื้อพ่อค้าแม่ขายนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ร้านฟาติมาฟาร์มนะครับนี่ครับ จำหน่ายเนื้อวัวนะครับ เนื้อโคขุนนะครับ ชั้นดีอย่างดีนะครับ เกรด A นะครับนี่ครับ มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนครับ100 เดียวครับ100 เดียวนะครับ เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจครับ100 เดียวจริงๆนะฮะอันนี้100 เดียว สุดยอดมากครับอันนี้170 บาท แอดชอบนี่มากเลย พร้าวครับดูพร้าวนะฮะ มันกึดๆเลยนะเนี่ย ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ